ทุกคนสวัสดี อากาศดีเนาะ รถมาทำงาน มาตั้งแต่ 11:45 มาถึงทำเสร็จไปแล้วที่หนึ่งตอนนี้มาอีกที่หนึ่งต้องขับรถมา เพราะว่ามันอยู่คนละที่ แล้วผู้คนอยู่บ้านกันไงเพราะไม่มีที่จอดรถเลยอะ่ะ จอดไกลมากแล้วก็เดินมาเหนื่อย หอบแฮกๆเลย นี่สภาพห้อง อันนั้นคือของที่หิ้วมาหนัก ไอ้ถุงเล็กก็หนัก เดี๋ยวรีบทำรีบกลับบ้าน แต่ยังไม่เสร็จดีเพราะว่ายังมีผ้าที่อยู่ในเครื่องซักผ้าอีกที่หนึ่งอยู่ บรรยากาศดีนะตรงเนี้ยเดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่งนะ นี่ เห็นดอกไม้บานสวย แต่มันมีแต่ตึกนะ ตึกรอบเลยอะเดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็น ตึกนู้นเพราะจอดรถอยู่ ตรงนู้นล็อกนู้นเลยอะ เดินมา ปกติต้องจอดด้านหน้าแหละแต่มันไม่มีที่เลยอะ หยุดพักหายใจหอบเหนื่อยเดินมาไกลไง ก็เลยเมาท์มอยซะหน่อยนึง เดี๋ยวกลับไปบ้านนะคะ ฟังว่าจะเล่าอะไรให้ฟังวันนี้นะ ไม่รู้จะมองตรงไหนนี่ ไม่ได้เอากล้องมากล้องอยู่ในรถไง เพราะไม่คิดว่าจะอัดวิดีโอไง ก็เลยใช้โทรศัพท์มือถืออัดก่อนแล้วไม่ได้ใช้นานลืมไง ต้องมองตรงจุดไหน นี่ต้องมองตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวว่าทำงานก่อนนะ แล้วไปคุยกันที่บ้านเด้อ ทุกคนตอนนี้ 4 โมงเย็นแล้วว่ายังอยู่ที่ทำงานอยู่เลยอะรอ เครื่องปั่นผ้าไม่เสร็จนะคะ เครื่องปั่นผ้าเหลืออีก หนึ่งเครื่องผ้าห่มใกล้ละอีกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่จะให้ดูว่า พับผ้ากองเบ้อเร่อเลยนี่ ทั้งซักทั้งพับ เอากองไว้ตรงนี้ เนื่องจากว่า เอาเข้าห้องไม่ได้ห้องเต็มนะคะ ห้องเต็ม ในตู้ห้องอะมันเต็ม งั้นมาพูดคุยกันละกัน สถานที่วัดมันรกๆหน่อยเดี๋ยวไปหากำแพงเรียบๆให้นะ ตรงนี้แล้วกันนะ เห็นรูด้วยนี่ แต่เดี๋ยวว่าจะเอาการ์ตูนมาปิดรูแล้วกันนะ ทุกคนจะได้ ไม่ลุ้นว่าเอ๊ะ มันจะมีตัวอะไรออกมาหรือเปล่านะ เพราะมีคำถามมาให้ทุกคน ช่วย แนะนำหน่อย <laughs> โปนะ เวลาไปวัดอะ แล้ว ยกตัวอย่างว่าจะไปทำสังฆทานเว้ย ไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้าง แล้วก็ต้องทำยังไงจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ย เพื่อนโบชวนไปทำสังฆทานตอนอยู่ Thai เลยโบบอกเฮ้ยแกฉันไม่รู้ต้องทำอะไรยังไงนะ เพื่อนโบน่ะเป็นคนแนะนำว่าจะต้องไปซื้อของซื้ออะไรอะไรอะไรบ้าง แล้วพอไปถึงเนี่ย ก็จะมีเป็นถังๆหรือจะไปซื้อถังๆที่วัด อะไรประมาณนี้แหละ ทุกคนเวลาไปทำสังฆทานอะ คุณทำอะไรเตรียมอะไรบ้างอะแล้วเวลาไปติดต่อพระ ทำอะไรยังไงแบบไหนไงโป๊อะไม่เป็นเลยนะไม่เป็นเลย แล้วก็เวลาไปไหว้พระกันอะไปไหว้พระนะ อธิษฐานอะไรขออะไร โป๊อะไม่ขออะไรนะเพราะว่าโป๊เชื่อว่า ทุกสิ่งอย่างอะ ต้องได้จากการกระทำของเรานะแต่โป๊สวดมนต์แล้วก็ ช่วงหลังๆเนี่ยโป๊ไม่ขออะไรไม่เคยขออะไรให้ตัวเองนะโป๊ก็จะขอให้ ครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ประมาณนี้แหละทีนี้อยากรู้ว่าคุณน่ะเวลาคุณไปไหว้พระสวดมนต์น่ะ คุณขออะไร <laughs> แล้วได้ไหมอะนะแล้วก็อีกอันนึงคืออย่างเรื่องไปบนโบนไม่เคยบนที่ไหนนะถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะมีไหมโบ๊ทคิดว่าก็คงมีแหละแต่ โบ๊ทก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไม่เคยไปบนนะแล้วคุณเวลาคุณไปบนนะคุณบนอะไรกันแล้วได้ไหม แล้วเวลาไปแก้บนน่ะ ไป ตามที่ที่ ได้และไม่ได้หรือว่าแก้เฉพาะที่ได้ที่ไม่ได้ไม่แก้หรืออะไรยังไงนะเพราะก็เห็น หลายๆคนน่ะเขาก็ไปบนไปขอไปอะไรกันเยอะแยะนะนั่นแหละนะแล้ว เวลาที่ ไป ติดต่อ ที่วัดเวลาไปติดต่อที่วัดเนี่ย คุณจะติดต่อกับพระหรือคุณติดต่อกับเจ้าหน้าที่เวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ อย่างโบ๊ทอะโบ๊ทคิดของโบ๊ทเองนะเวลาไปอะโบ๊ทก็ คงจะถามคนที่ไปเจอก่อนที่อยู่ในวัดแหละว่าจะมาติดต่อทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยจะต้องไปติดต่อกับใครต้องไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่หรือต้องไปติดต่อกับพระท่านใดนี่พูดถึงใน Thai ก็ได้เพราะในต่างประเทศเนี่ย ตัวโบ๊ทเองอ่ะมีโอกาสไปวัดไม่บ่อย แล้วก็ นานๆจะไปสักทีนึงเพราะว่าอยู่มาก็10 กว่าปีแล้วอ่ะก็ไปมาแล้วไปตามเทศกาลเงี้ยแล้ว ก็ไม่ได้ไปอีกเพราะว่า ขับรถไกลด้วยไงแล้วส่วนใหญ่อ่ะมิสเตอร์เขาไม่ไปกับโบ๊ทแล้วตอนมาใหม่ๆอ่ะเขาก็ไปด้วยหมดแหละเราก็ไปดูด้วยกันไงแต่พออยู่นานๆแล้วเนี่ยโบ๊ทไม่มีเพื่อนไปโบ๊ทก็ไม่อยากไปไปคนเดียวเหงา นะ งั้นวันนี้เนี่ย มาถามเท่านี้แล้วกันเพราะว่าไอ้สิ่งที่อยากพูดอ่ะเอาไว้พูดวันอื่น เหนื่อยแล้วทำงานไม่เสร็จสักทีเหนื่อย นะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะแล้วก็อย่าลืมไปดูที่ playlist ของป้าโอ๊ตอื่นๆนะไปเที่ยวพูดคุยเล่าเรื่องขำขันเรื่องของตัวเองเองเรื่องของไปเจอที่คนอื่นมาแล้วก็พูดเตือนสติให้กำลังใจเล่นเกม แล้วก็เรื่องเรียน แล้วก็เรื่องความสวยความงาม โอ้โห มากมายเลยหลายเรื่องนะโป๊ดอะโป๊ดเยอะเยอะเรื่องนะคะ ถ้าคุณอยากให้โป๊ดทำอะไรที่โป๊ดทำได้ หรืออยากให้เล่าอะไร ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกัน ถ้าทำได้จะทำให้เด้อ ไปละ บ๊ายบาย หิวมากเลย อยากกลับบ้านแล้ว ไม่เสร็จสักทีมาตั้งแต่ 11:45 นี่ 4 โมงแล้วอะยังไม่เสร็จเลย มันได้ตังค์อะแต่มันเบื่อไง นั่งรอเนี่ย นั่งรอ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ